สวัสดีครับผมกิวครับ
สวัสดีครับผมเก่งครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับเก่งของเรานั่นเองนะฮะ
ครับผม ครับ
กับ deck
มิวทู
ฮะ
มิวครับ
เราเปิดได้ <laughs> มิวฟิวชั่นนะครับ กับผมนี่เลย deck นิมเฟีย วี แม็ก เนาะ
ครับผม
เนื่องด้วยว่าของ วี แม็ก เขาอะเริ่มเริ่มจะตกท้ายแล้วในปีหน้าก็เลยเอามาจัดแมตช์พิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะสู้กันโดยเฉพาะของของ
ใช่
วี แม็ก นี่นะ
ครับ
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเก่งพร้อมนะ
ได้ ครับ พร้อมครับ
เอาหัวหรือก้อยดี
เอาเป็นเอาเป็นหัวครับผม
หัวนะ
ครับ
ขอก้อยครับ
ได้ครับ
ผมขอก่อนละกัน
โอเค ผมเริ่มหลัง
ลงไม่ได้ครับ
พี่ ผมลงได้ครับ
เฮ้ยลงได้แต่อะไรเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะเป็นตัว signature ของตัวเปิดตัวหน้านะฮะ
โอเค ผมจะได้ อ่า หนึ่งใบนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ ลูกแก้วหนึ่งใบ
โอเคมาเลย นีโอแลนด์วีครับ
มิววีครับผม โอ้โห
โอ้โหเปิดมาแบบสุดยอดเข้าเดินผมจั่วนะครับ
ครับ
ผมใช้นี่เลย Nest Ball ครับหาโปเกมอนหนึ่งใบพื้นฐานลงเป็นนะผมหานี่ก่อนนิมเฟียวีนะครับ
ครับผม
โอเคผม search ต่อนะ
ได้ครับ
ผมใช้ Hyper Ball ครับทิ้งสองใบทิ้งพลังงานไฟ
อืม
กับนิมเฟียนะครับ
ครับ
หาโปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับขึ้นมือครับฮิโตะคังเงะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ความสามเอ่อเดี๋ยวผมใช้ต่อนะ
ได้ครับ
ใช้นี่ครับคันเบ็ดชั้นยอดครับ
อืม
เลือกการ์ดโปเกมอนและการ์ดพลังงานพื้นฐานรวมด้วยกันสูงสุดสามใบจากกองทิ้งเนาะเอาเข้า
ครับ
deck สับ deck ผมมีสองใบนะครับ
โอเค
เอาเข้า deck สับ deck โอเคแล้วผมขอใช้นี้ต่อเลยความสามารถของนิมเฟียนะครับ
ได้ครับ
Dream Gift นะครับเพื่อใช้เราจะจบ turn ฝ่ายเราเนาะเลือกการ์ด item หนึ่งใบจากสำรับขึ้นมือ
โอเค
ผมขอเลือกลูกอมประหลาดขึ้นมือนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมติดหินผนึกพงไพรให้กับมิววีนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดเป็น Double Turbo Energy ครับ ให้กับมิวอีก
โอเค
ใช้หินเป็นผนึกเลยครับผม ความสามารถนะครับ สามารถหยิบการ์ดที่ อ่า ที่ชอบได้หนึ่งใบจากสำรับการ์ดเลย
ครับ
ครับ เลือกเป็นนี้ แล้วก็
อืมน่าจะ วี ไอพี
ใช้ ใช้ต่อเลยแล้วกัน เป็น Hyper Ball
เอาเอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ทิ้งเป็นคอสวิตครับ แล้วก็มิว วี แม็ก แล้วกัน
มิว วี แม็ก นะครับ
ใช่ครับ search หาเป็นเกโนเซกครับ
เชโนเซกครับ
ใช่ โอเค
โอเค
แล้วก็ติดเป็นเข็มขัดครับผมให้กับเกโนเซกฮะ มันจะสลับกันหน่อยนะฮะ การติดไอเทม
<laughs> จริงๆอันนี้มันต้องติดที่โจโนเซกเนาะ
<laughs> จำเป็น ใช่ฮะ แต่ว่าสถานการณ์เมื่อกี้มันจำเป็นนะ
โอเคครับ
ครับผม แล้วก็ใช้เป็นลูกอมเพิ่มพลังฮะ เพิ่มพลังให้กับ
อ๋อ
อ่า ท่าโจมตีของฟิวชั่นได้ สามสิบ damage ครับ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นเชือกหลบหนีครับผม
สลับขึ้นไปเนาะ
ใช่ฮะคู่แข่งจะเป็นคนเลือกก่อนว่าจะเอาโปเกมอนตัวไหนขึ้นตรงตำแหน่งต่อสู้
นะผมเอานิมเฟียขึ้นแล้วกัน
ครับผม จากนั้นผมก็จะเลือกเป็นคนต่อไป ซึ่งมีตัวเดียวก็จะเป็นเกโนเซกขึ้นไป
โอเคครับ
จากนั้นใช้ความสามารถเกโนเซกครับผม Fusion System ครับจั่วจนกับอ่าจนเท่ากับโปเกมอนฟิวชั่นบนบอร์ดนะครับผมมีสองก็จะ
สองใบ
จั่วจนมือเป็นสองใช่จั่วแค่หนึ่ง
จนหนึ่ง โอเคครับ
โอเคโอ้ผมได้ Nest Ball ต่อครับผม
โอ้
แล้วก็สามารถเลือกโปเกมอนพื้นฐานจากสำรับการ์ดนะครับวางตรง bench ได้เลย
อ่าจินโนเซอีกใบแน่นอนนะ
ใช่ครับผมไปต่อได้
<laughs> เกือบแล้ว
จากที่เกือบตันแล้วเมื่อกี้เกือบเจอทางตันแล้ว แล้วก็ความสามารถครับ Fusion System เหมือนเดิมครับผมจั่วจนมือเท่ากับสามครับตอนนี้
อ่ะจั่วอีกสองเนาะ
ใช่ครับอีกสองใบ
เอ
โอเคผ่าน turn เลยครับ
อ่ะเข้า turn หมดนะครับจั่ว อ่ะผมใช้นี่ครับลูกอมประหลาดครับวิวัฒนาการที่ตกครั้งนี้ครับเป็น ลิซาดอน ex นะครับความสามารถทำงานครับปกครองแดนชำระล้างนะครับเลือกพลังงานไฟได้สูงสุดสามใบจากสำรับติดที่กับโปเกมอนไฟเราตามชอบนะครับ
ครับผม
เลือกสามใบผมเอานี่นิมเฟียหนึ่ง แล้วก็ลิซาดอนอีกสองใบเลย
โอเคครับ
จากนั้นนะครับนิมเฟียนะครับถอดหนึ่ง Energy เพื่อหนีนะครับ
ครับ
ลิซาดอน ex ขึ้นไป
โอเค
แล้วก็วิวัฒนาการนิมเฟีย V เป็น VMAX นะครับ
ครับ
จากนั้นใช้การ์ดนี้ครับคอนี่สู้สุดใจครับจั่วการ์ดจากสำรับจนมือเราเป็นหกใบครับ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมขอใช้นี่ครับ Nest Ball ครับเอาเซราโอล่ามานะครับ
ครับ
จากนั้นลงเทปโปโอนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลิซาดอนครับโจมตีครับ Burning Dark ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะครับ
โอเค
จริงๆ damage จะแรงตามไพ่ที่เขาหยิบไปเนาะแต่ยังไม่มีเนาะยังร้อยแปดสิบกับผ่าน
ครับ
turn แล้วครับ
ได้ครับ ที่ร้อยแปดสิบ โอเคครับตัวการ์ดหนึ่งใบ ใช้เป็นรถเข็นสับเปลี่ยนครับผมสับเปลี่ยนโปเกมอนพื้นฐานจากตำแหน่งต่อสู้นะครับกับโปเกมอนตก bench ครับหนึ่งตัว ครับจากนั้นโปเกมอนที่ อ่าสลับลงมาจากอ่าตำแหน่งต่อสู้นะครับจะ heal สามสิบ damage
สามสิบนะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้เป็นลูกอมเพิ่มพลังอัดเม็ดอีกครับ
อืม
เพิ่ม damage ให้กับโปเกมอนฟิวชั่นอีกสามสิบ damage
ครับ
แล้วก็หยิบพลังงาน อ่าจู่โจมฟิวชั่นครับผมให้กับเกโนเซก
โอเค
ใช้ความสามารถครับ Fusion System จั่วการ์ดจนมือเท่ากับสามใบครับผมจั่วอีกสองใบ
ครับ
ลงเป็นโอโอลิโปครับ
โอโอริโปะนะ
ใช่ฮะ ใช้ นี่ฮะ Cross Switcher ครับผมอ่าจะใช้ได้ก็คือต้องใช้พร้อมกันสองใบนะครับสามารถเลือกโปเกมอนอ่าของฝั่งตรงข้ามตรง
ครับ
bench ขึ้นมาตรงตำแหน่งต่อสู้ได้ครับ เลือกเป็นอ่า นี่ครับผมเป็นเนโอเลนครับใช่
นิวแลนด์ แล้วก็เลือกของตัวเองด้วยเนาะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ครับผมผมต้องเลือกด้วย อ่าผมเลือกเป็น
นิวแลนด์ขึ้นนะครับ
นี่กัน โคลิโป
ครับ
ใช้ความสามารถของ Genosect Fusion System อีกครั้งครับจั่วการ์ดจนมือเท่ากับสี่ใบครับ ใช้เป็นรองเท้าเดินป่าครับดูการ์ดใบบนสุดของกองนะครับเลือกว่าจะนำขึ้นมือหรือว่าทิ้งตรงตำแหน่งตัวทิ้งการ์ดนะครับผมเลือกเป็น เลือกนำขึ้นมือครับ
โอเคครับ
แล้วก็ใช้อีกครั้งหนึ่งครับผมเหมือนเดิม อืมขึ้นมือเหมือนกัน
โอเคครับ
แล้วก็ใช้ต่อครับผม Feather Ball ครับเลือกโปเกมอนที่ไม่มีค่าหนีหนึ่งใบนำขึ้นมือเลย
โอเค
ผมเลือกเป็นมิววีแม็กครับ
วี แม็ก นะครับ
โอเคผม อ่าใช้ต่อเนื่องนะครับเป็นเปปเปอร์ครับเลือกไอเทมกับไอเทมติดโปเกมอนจากสำรับอย่างละหนึ่งใบครับขึ้นมือได้เลย
โอเคครับ
รถเข็นครับแล้วก็เป็นเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับ
อืม
ครับ
โอเคครับ
ขึ้นมือ จากนั้นแปลง VMAX ครับผม ใช้เป็นรถเข็นสับเปลี่ยนครับเอาโปเกมอนพื้นฐานลงมาตรง bench นะครับแล้วก็เลือกโปเกมอนตรง bench ขึ้นไปหนึ่งตัว
เมล วี แม็ก มาแล้ว
ใช่ครับ จากนั้นโจมตีเลยครับผมใช้อ่า Cross Fusion นะครับเลือกเป็น Techno Blaster ของ Genosect ครับสองร้อยสิบ damage ครับแล้วก็ลดยี่สิบ damage จากเทอร์โบนี้
เมื่อเมื่อกี้มันจะเพิ่ม สามสิบจากลูกอมใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ อ่าใช่ครับใช้เป็นหนึ่งไป
ก็จะเป็น
ก็จะเป็นอ่าสองร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่
damage
สองร้อยยี่สิบ ครับเค
ครับผม
โอ เลยครับ
โอเค เทคสองไปครับ
ครับ ผมเอา ลิซาดอน อี เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ
ครับผม
เพราะเธอนะครับจั่ว ผมติดพลังงานหนึ่งลูกให้กับนิมเฟียนะครับ
ครับผม
เราก็ใช้นี่ครับ พอนี่สู้สุดใจครับ จั่วการ์ดจนมือครบหกเนาะ
อืม
มีสามใบผมจั่วสาม
ครับ
หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะครับ ผมใช้นี่ครับ เนสบอลครับ หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบตรง
อืม
bench นะ หาเป็นแคปไซจิครับ
โอเคครับ
ตัดให้หน่อย โอเค จากนั้นมือผมอะไรเนี่ย
อืม
<laughs> จากนั้นผมโจมตีครับ Burning Dark ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะบวกอีก สามสิบ ตามไพ่ที่ฝั่งหยิบไปเนาะ
ครับหยิบไปสอง
สองใบก็ หกสิบ บวกอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ เนาะ
ครับผมแล้วก็
สองร้อยสี่ดิใช่ไหม
อ่าจุดอ่อนเป็น
จุดอ่อนเป็นมืดนะ
เป็นมืดใช่ครับก็จะโดนคูณสอง
เป็นเท่าไหร่สี่สี่ร้อยแปด
ครับผม เนาะเอื้อ
เยอะเลย
<laughs>
โอเค ผมได้สองไพ่นะสามไพ่โอเป็น
สามภัยครับผมใช่ครับ
วี แม็ก โอเค
ครับผม โอเคผมสถานการณ์แย่แล้วตอนนี้อาจจะต้องเอาเกโนเซกขึ้นไปครับแล้วก็เข้า turn ตัวหนึ่งลงเป็นมิววีครับลงเกโนเซกอีกหนึ่งต้องมองเสียเลยอ่าติด อ่าเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ให้เกโนเซกนะครับ
ครับ
แล้วก็ ใช้เป็นประกายแสงครับของคามิซึเระ เลือกโปเกมอนฟิวชั่นสองตัวนะครับติดอ่าจี้ฟิวชั่นให้ตัวละลูกเลือกเป็นมิวกับเกโนเซกครับผม
ครับ ใบนี้คือเขาต้องเลือกก่อนเนาะ
ใช่ครับต้องเลือกก่อนโอเคหนึ่ง สอง ใช้ความสามารถของเกโนเซกนะครับ Fusion System ครับจั่วจนมือเท่ากับห้าครับตอนนี้มีสองก็จั่วอีกสาม
สองสาม
ใช้เป็นไฮเปอร์บอลครับยิงการ์ดสองใบ หนึ่งสองครับ นำโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือไปเลยผมเลือกเป็นมิโรเอตะครับ
มิโลเอต้า
วางมิโรเอตะตรง bench ครับแล้วก็ Lost City ครับ
โปเกมอนที่ถูก
ใช้
เค โอ จะไปลอสเนาะ
ใช่ครับผมใช้ความสามารถของเกโนเซกอีกครั้งหนึ่งครับ Fusion System ตอนนี้มือมีหนึ่งครับจั่วจนมือเท่ากับหกเป็นจั่วอีกห้าครับ เพิ่มพลังด้วยลูกอมอัดเม็ดครับผม เพิ่ม damage ของฟิวชั่นอีก
โอ้โห
สามสิบ ใช้เป็น Lost Sweeper นะครับ มิวไป Lost ครับ แล้วก็ทำลายเป็นเข็มขัดนะครับ
เข็มขัดไปรอดนะ
เข็มขัด ครับ
โอเค
โอเคความสามารถของเกมเซกอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนเดิม Fusion System จั่วจนมือเท่ากับหกครับจั่วอีกสามใช้เป็น
Fusion System
Heavy แห่งฮิซุยครับ ดูการ์ดจากรางวัลนะครับ แล้วก็เลือกโปเกมอนพื้นฐานขึ้นมือได้ แต่ว่าไม่มีครับ สับไว้
โอเค สับไปให้เนาะ
ใช่ครับ โอเค ครับเหลือติดจี้จากมือหนึ่งใบครับ
มา โอ
ติดให้กั้บตัวข้างหน้าเลยพร้อมตีใช่
เทโนเซนะ
ถึง damage จะหายไปยี่สิบ
แต่ก็บวกอีกสามสิบอะโอเค
ใช่ แลกกัน อืม โอเค Techno Buster ครับของตัวเองนะครับสองสองร้อยยี่สองร้อยสิบ damage นะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มจากตัวนี้อีกสามสิบเป็นสองร้อยสี่สิบลบตัวนี้ยี่สิบเป็นสองร้อยยี่สิบ damage ครับ
สองร้อยยี่สิบ damage โอเคครับ
ใช่ครับ สองร้อยยี่สิบด้วยโอเคฮะผ่าน turn ครับผม
เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ยเข้า turn ครับจั่วอ่ะผมวิวัฒนาการแคปไซจินะครับเป็นสโกวิลเลนนะครับ
ครับ อืม
ความสามารถทำงานนะสโกวิลเลนตัวเนี้ยเขาจะบอกว่าจะเป็นสองประเภทจะเป็นทั้งไฟแล้วก็เป็นทั้งยา
อืม
อืมเป็นสองธาตุเพื่ออันเนี้ยเพิ่มพลังให้ตัวนี้ด้วย
ครับ อ๋ออย่างนี้เอง
ใช่ <laughs> จากนั้นครับผมเปิดนี่ครับ
อ๋อ
โบรทาวนะครับ
ครับ
ใช้ความสามารถของโบรทาวเลยนะครับ
ครับ
turn ละครั้งนะครับ หาโปเกมอนพื้นฐานที่ไม่มีกฎมาวางบน bench ได้นะครับ
โอเคครับ
อ่าผมหาเป็นโตคังงิครับ
อืม
จากนั้นผมติดพลังงานหนึ่งลูกให้กับฮิโตคังงินะครับ
ครับ
โจมตีครับ Burning Dark ครับร้อยแปดสิบ
ครับ โอเค
damage เนาะแล้วก็บวกอีกหกสิบเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ
ครับ เอื้อน็อกครับ
เค โอ ครับ
โอเค
สองไพ่ครับ ผ่านแล้ว
ผมเลือกเป็นมิว V ขึ้นไปครับของตำแหน่งต่อสู้เข้า turn ตัวหนึ่งเอาละผมต้องบุกเลยตัวนี้ละแปลงเป็นมิว VMAX นะครับ
ครับ
จากนั้นใช้อ่า Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ดบนมือสองใบหนึ่งสองแล้วก็หยิบโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือเลยแล้วเป็นเกมโนเซตครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับโบเด็กบางมาก
อืม ใช่ครับดีดีเยอะมาก วางเป็นเกมโนเซก V ตรง bench นะครับ
ครับ
ใช้ความสามารถ Fusion System ครับจั่วจนมือเท่ากับหกครับ จั่วอีกห้าใบ
<laughs>
อืม deck จะหมดแล้วตอนนี้ อืมนี่ขนาด deck จะหมดนะครับ ยังไม่ได้การ์ดที่ต้องการเลย
ลองรีดเด็กอีกนะ
ใช่ ใช้เป็นรองเท้าเดินป่าครับ รีดให้น้อยที่สุด แมว หยิบ ยังไม่เจออีกครับเนี่ย
ระวังนะ Fusion System
โอ้โห ไม่น่าได้เลยครับ
<laughs>
ผมอาจจะต้องติดใบนี้แทนละครับ
โอเคครับ
Double Turbo Energy ครับ
อ่า
โอเค ตอนนี้เลือดลิซดอนเหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือร้อยสิบครับ
ร้อยสิบโอเค ผมใช้เป็นสมุดบันทึกเพื่อนครับ เลือกอ่า support สองใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ เลือกเป็น Boss Order ผมต้องเพิ่มให้เด็กตัวเองไม่เอาเป็น Boss Order กับ Pepper แล้วกันสองใบ
อืมโอเคครับ
ครับกับเด็ก
คือแบบไม่ได้แพ้เพราะว่าโดน เค โอ นะ แพ้เพราะ
อ่า
deck out ได้
ใช่ น่าจะ deck out ก่อนนะครับตอนนี้ โอเคมิว VMAX ครับใช้ท่า Quad Fusion นะครับเลือกเป็นท่าของเกโนเซครับใช้อ่า Techno Buster สองร้อยสิบ damage ครับ
เกือบได้ miracle ละ
ครับ
เท่าไหร่
สองร้อยสิบ damage ครับลบตรงนี้อีกยี่สิบเป็นร้อยเก้าสิบครับผม
โอเคโอ เค โอ เลย
ครับ take สองไพ่ครับ
ครับ
ผ่าน turn ครับผม
ผมเอาเซโรล่าขึ้นแบบ
โอเค
คอนฟรีเนาะเขาบอกครับจั่ว อ๋อผมเพิ่งเห็นอ่ะลูกอมประหลาดครับ แปลงร่างฮิโตคาเงะนะครับเป็นลิซาดอน
ครับ
อี เอ็กซ์ นะครับ
อืม
ความสามารถลิซาดอน อี เอ็กซ์ ทำงานครับ ปกครองแดนชำระล้างครับเลือกพลังงานไฟได้สูงสุดสามใบติดเทียบกับโปเกมอนตามใจชอบนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าหนึ่ง สอง หมดแล้วเหรอ
อืม
หมดละ
ครับ
ผมเอาติดให้กับลิซาดอนกับฮิมเทียนะ
ได้ครับ
แล้วก็เซโรล่านะครับ ถอยครับคอนอีฟรีนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็ลิซาดอนครับ ขึ้นไปโจมตีนะครับ
ขึ้นแล้วช่องดอก
โอ้โทษโทษโทษ
<chuckles>
มีเสียงกระซิบมาว่าลงช่อง drop นะ โอเค
<chuckles> ครับ
ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับ ใช้ท่าต่อสู้ครับ Burning Dark นะครับ
ครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
damage นะครับ แล้วก็จะบวกตามไพ่ที่อีกฝั่งหยิบไปคูณด้วยสามสิบ
ครับ
เนาะ สี่ใบเนาะ
ครับผม
สิบสอง บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น
สามร้อยดาเมจ
สามร้อย แพ้ต่อสู้ เอ้ย แพ้มืดเนาะหกร้อย
ครับผม
damage ครับ
โอเคน็อกเอาท์ครับ
โอเค <laughs> หนึ่งไว้ครับ
โอเคฮะ
โอ้ก็จริงๆจริงๆก็ได้อยู่นะ ผมว่าก็สูสีนะ
ครับผม
ขนาดเป็น deck deck เขาเรียกว่าอะไรอะ
สูสีครับ
deck ที่แบบว่ามีมานานเนาะ
ใช่ครับ
เจอลิซาดอนมือเฉย
ใช่ค่อนข้างที่จะตีแรงแพ้ทางทีเดียวครับ
ใช่เขาแพ้ทางนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเก่งมากที่มาวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ยังไงก็ถ้าถูกใจนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ครับ แล้วก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากเอาให้เราเอา deck อะไรมาสู้กันเนาะ เพราะตอนนี้ก็เราจะรอของใหม่กัน อาจจะรอของใหม่กันก็ได้ที่เป็นบล็อก Ancient Roll กับอะไรนะ Future Flash นะครับ
ครับ
เสียงคำรามจากอดีต แล้วก็อะไรนะประกายแสงจากอนาคตนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ